มิงสบงเปร่งเปร
เมา
ไม่เสมอ
ฝากอันไหนอ่าลุงฝาก
รันปรู
ฝากบุลองเจ๊จำ
เบนเตรปง
อุ้ย
轻轻拨，轻轻轻拨，轻轻拨，轻轻。
ลุงพูดตามผมนะครับอันอันมุกะนุย
อามุกะน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปักนะชานะคะ
อันมุกะนุย
อันมุกนุย
สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่นะครับและก็อยู่กับ
สวัสดีครับผมสวัสดีไงในนยังยิงอาระกัตเด้อไงในนนาโทนี่นี่ครับไงในยิงมันเลยไงในนางโมโบละห้องซีได้บัดไงในยิงกันนู่นนั่น
มึงพูดภาษาอะไรนี่มึงพูดภาษาอะไร
ไงในยังก็โมโบละห้องเด้อไงในเธอเมนู
มะละกอนี่วันนี้ทำส้มตำ
บาทไงเธอส้มตำได้บัด
มึงตำพริก
อ่าไงเนี่ย คณะขมาดนางโมโบละไอ้โบตีเนอตีโจลเตอเลยนะอุ้ย
轻轻拨，轻轻轻拨，轻轻拨，轻轻。
ลุงไอ้หน้า นุ้ยเกยจอยกันหน่อย
เออมึงมึงทำไปเลยเอามึงสบายใจเลย
ลุงแดกพริกไหม
ไม่แดกมึงแดกให้กูดู
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะมึงนั่งนี่เดี๋ยวมึง
เอ้ครับมา ต่อเต้ายังนังโบกระติมด้วยนี่อันนี้ก็กระติมนะครับอ่า
กระเทียมตอนนี้เรากำลังทำส้มตำนะครับที่ลุงโทนี่ฟาร์มนะครับ
โอ๊ย
มึงมีหญ้าด้วยอ่ะ
ไอ้ลุงกินหญ้าไงผมกินเออผมกินมาอุ้ย
มึงกินหญ้าเออมึงแดกหญ้า อ่ะกูกูเอาใส่เลยอ่ะนี่
โอเคครับตัวนี้มาแล้วครับมาแล้วไงเนี่ยยังกำลังมาบุละหองเลย
อะไรนะ
บุละหอง
บูละห้องคืออะไรวะใจเย็น
ลุงพูดตามผมนะครับอัน
อ่ะอ่ะ
อันมุกะนุย
อามุกะน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปักนะชานะคะ
อันมุกะนุย
อันมุกนุย
อันมุกะน้อย
อ่าอันมุกะนุยแปลว่าลุงหล่อมากๆอะไรประมาณนี้นะ
เหรอมึงสอนภาษาให้กูเร็วๆอยากกินส้มตำนะ
สมจอย โอเคครับมา ต่อใส่ปลาร้าเลยเนาะ
อ่ะปลาร้าปลาร้ามา
ตัวนี้แถวบ้านผมเขาเรียกปลาเหาะนะครับ
ปลาฮะ
อืม โอ้น้ำลายแตกเลย
พอแล้วพอแล้ว
ชูรส
น้ำตาลน้ำตาล
อันเด้งมาระบาลเลย <laughs> ดะเจ้าเลย
อันนี้เกลือไม่ใช่
อ้าวเกลือเอามาทำอะไรช่วยอัน
เอามึงลองชิมดูอันนี้เกลือหรือ เลีย อะไรอ่ะ
ไอ้เมล
เมนคืออะไรวะเป็นเมน
อะไรวะ อันชูรสครับ
เอามะนาวมาเลยเอามะนาวมาก่อน
โอเคครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ลูกเดียวอีกใส่ไปเลยสามอ่ะแล้วแต่มึงเอามะเขือเทศมา
ตัวนี้ก็ใส่สีลูกเลยไหมครับ
ใส่ไปเลย
โอเคครับ
น้ำตาลนิดเดียวนะ
โอเคครับลุงมามา
เอามือเอามือออกมาเอามือไปเลยเออ เออนี่แหละ
หนาเงียบงอยจึงกระใบเด็ด
อ่ะ นี่มา
มาครับ
กินส้มตำครับทีนี้นะตอนนี้กินส้มตำนะฮะ
อ่าลุงลุงป้อนผมบ้างลุงป้อนผมบ้าง วัว มันกินไม่ได้ไอ้ลุง ฝีมือผม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยภาษาเขมรว่าไง
จะงันครับ
จะงัน
อืมจะงัน
จะงันมาก
จะงันคลัง
จะงันคลัง
อืม
อร่อยครับ
ก็ขาออกสิ
ส้มตำลองไปทำกินที่บ้านดูครับ
ครับฝีมือ
ไม่มีอะไรครับสาระไม่มีครับวันนี้บอกเลยถ้าอยากกินส้มตำแล้วก็ทำคลิปเออ ติดต่อได้นะครับเนี่ยตัวละหมื่นห้าห้าร้อยใครอยากได้ไปเลี้ยงมาเอาเลยเหลือไม่เยอะแล้วรู้สึกว่าเหลือประมาณยี่สิบตัวมั้ง
อร่อยไหมลุง
อร่อย
อืม
ป้อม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  เคี้ยวให้เต็มคำ
อืมแต่ว่านาวเลยลุงมันกินไม่ได้เอาดูกินเอา
ทำไมอ่ะ ไม่เอากูไม่กินอันนี้ เดี๋ยวเราให้ตากล้องบ้างนะครับนี่ดูครับจากโกโปรเรามาทางนี้ครับ แดกครับเพื่องานของเราครับแดกเข้าไปครับเพื่องานของเราครับแดกเข้าไปตากล้องด้วยตัดต่อด้วยครับอร่อยไหมครับ <laughs> มึงดูสภาพ เฮ้ยเราทำอันนี้ส้มตำหญ้าให้วัว
โอเค
เออตำส้มตำให้วัวกินมึงมึงตำพริกก่อนเลย
ปากไอ้อย่างไรกินเด้อ
เราจะตำส้มตำหญ้าให้วัวกินครับ
บุละห้องสมาวัด
มิงสบงเปร่งเปร่
บุละห้องสมา
ไม่เสมอ
ฝากไอ้อย่างอ่าลุงฝาก
รันปรู
ฝากบุละห้องเจ๊จำ
เบนเตรเพิ่ง
เออ
ปลาร้ามาก่อน
ผม ห้ามกินยา
แซ่บมากเลยอ่ะ
ลุงอ่ะคำสุดท้าย
ไม่เอาแล้ว
ลุงคำสุดท้าย
อะไรของมึงมึงใส่อะไรไป
คิว
มึงใส่ขี้วัวมึงแดกเองเลยกูไม่แดกกับมึงเอาน้ำตาลมาเอาชูรสมา
อ่าชูรส
นี่นะฮะเปลือบ เอามะนาวนี่มะนาวมา
มะนาว
เอามีดมามีดมา
โอ้ย ลุงลุงลุงผมขอจิ้มหน้าลุงได้ป่ะ
จิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลามา
น้ำปลาครับน้ำปลาครับ
น้ำปลามาน้ำปลามาพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ตอนนี้นะฮะเรากำลังทำส้มตำหญ้าให้วัวกินนะครับ
โมบุลองสมาบัด
เมงสเมา
อ่าบุลองสมา
ดูนะครับ ดูนะครับส้มตำ
อืม อันมุกนุย
นี่นะฮะดูนะครับ
โอเคครับใส่ไปเลยครับจ้อยกันนุยหนูส้มตำวัว
นี่ครับ ส้มตำวัวอ่ะเอาแบ่งกันแบ่งกันส้มตำหญ้าสำหรับวัวมึงแดกก่อนมึงต้องสุด
อ่า โอเคครับโมโมมือ
เออ
กูไม่ใช่ควายไอ้ลุง
เอามา ให้มันกินดูนะครับ
เอาเอาอันนี้กูนึงมันซีเด้อมัดลุงเรียกมันว่าจอยกันนุย
จอยกันน้อย
อ่า
จอยกันน้อย
อ่า
คลิปนี้ไม่มีสาระ ภาษาอะไรก็ไม่รู้
เอา ลุงจับเลย
นี่แหละครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเราก็แค่ตำส้มตำหญ้าให้วัวกินนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีสาระคลิปต่อไปนะครับ
แล้วก็อยู่กับผมอาระกัตนะครับฝากช่องด้วยนะครับผม
คลิปต่อไป มึงพูดด้วยด้วยมึงพูดภาษาเขมร
แล้วก็ฝากช่องอารากัตฟังเด้อบัตรกดติดตามมาเวียเด้อเออกดติดตามไว้ขมาดนะครับกดติดตามอาโทนี่นะ
ดู ดู ดูมันใส่ชุด
เออบัตรกดเวียเต้กดมาดบัตร
เรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับสาระไม่มีนะครับกูบอกเลยครับตำส้มตำให้วัวแดก
ไว้เพลงนะครับช่องอารากัตนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ช่วยกันด้วยอะไรนี่อารากัตนะครับทุกคน
และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับมึงเก็บเลยเนี่ยเสร็จแล้วอัดคลิปพอแล้วรีบเก็บเอาเข้าบ้านเร็วๆกูจะเข้าบ้านแล้ว
เต็งอันจังจะเกยังกระเบย เธออันโอ้ยอันมารวยแปดโอ้ยเบียร์มาเซอะหมดแดงอันเธออันคัดโมปีชไงคัตโมเธออันเธอไอซีสุดท้ายอันเธอบะเก็บนะ ว้าปรานี่เธอเรื่องอันเก็บอันโมแน่ครับโอ้ยอันเธอสบาบเลย ว้า โมปีบุรีรัมย์โมเพชรบูรณ์โคตรง่ายเลยจ้ะน่าสอสเก้า ฟังไม่รู้เรื่องก็ให้ช่างดะอันนี้หน่อยเลยเด้อ ดะเริ่มซับเจ๊บ้าง อันจะไว้